เหตุให้ศาสนาเสื่อมพิกุทั้งหลายมูลเหตุสี่ประการเหล่านี้ที่ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไปสี่ประการอะไรบ้างเล่าสี่ประการคือพิกุทั้งหลายพวกพิกุเล่าเรียนสูตรอันถือกันมาผิดด้วยบทพยัญชนะที่ใช้กันผิดเมื่อบทและพยัญชนะใช้กันผิดแล้วแม้ความหมายก็มีในอันคลาดเคลื่อน พิกุทั้งหลายนี้เป็นมูลกรณีที่หนึ่งซึ่งทำให้พระสัจธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไปพิกุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งพวกพิกุเป็นคนว่ายากประกอบด้วยเหตุที่ทำให้เป็นคนว่ายากไม่อดทนไม่ยอมรับคำตักเตือนโดยความเคารพหนักแน่นพิกุทั้งหลายนี้เป็นมูลกรณีที่สอง ซึ่งทําให้พระสัตธรรมเละเลือนจนเสื่อมสูญไปพิขุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งพวกพิขุเหล่าใดเป็นพระหูสูตรคล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาพิขุเหล่านั้นไม่ได้เอาใจใส่บอกสอนความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆเมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับไปสูตรทั้งหลายก็เลยขาดผู้เป็นมูลราก ไม่มีที่อาศัยสืบไปพิกุทั้งหลายนี้เป็นมูลกรณีที่สามซึ่งทำให้พระสัตธ,ธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไปพิกุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งพวกพิกุชั้นเถระทำการสะสมบริขารประพฤติย่อหย่อนในตรายสิกขามีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ไม่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรมไม่ปารบความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งผู้บวชในภายหลังได้เห็นพวกพระเทระเหล่านั้นทำแบบแผนเช่นนั้นไว้ก็ถือเอาไปเป็นแบบอย่างจึงทำให้เป็นผู้ทำการสะสมบริขารบ้างประพฤติย่อหย่อนในตรสยศิขามีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่เหลียวแลในกิจแห่งวิเวกธรรมไม่ปารบความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งตามการสืบไปพิกุทั้งหลายนี้เป็นมูลกรณีที่สี่ซึ่งทำให้พระสัตธรรมเละเรือนจนเสื่อมสูญไปพิกุทั้งหลายมูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แล ที่ทำให้พระสัทธรรมเละเลือนจนเสื่อมสูญไป